เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนชมชอบชิมกับอาหารอร่อยอร่อยทั่วทั้งอาเซียนนะคะดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์วันนี้ยังอยู่ที่ร้านกาลิกอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประชาชื่น สิบหก เป็นร้านเก่าแก่ สามสิบ กว่าปี แล้วก็เป็นร้านโปรดของดรประจินเอี่ยมลำนาวเจ้าพ่อมอเตอร์โชว์นั่นเองนะคะวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูโปรดของดรประจินแล้วก็ถือว่าเป็น signature ของร้านกาลิกแห่งนี้นั่นเองนะคะจะเป็นเมนูอะไรเราจะมาพูดคุยกับคุณต๋อยนะคะคุณดาวันสัตยวงศ์แล้วก็แม่ครัวหัวป่าของเราพี่จวนนั่นเองสวัสดีทั้งสองท่านค่ะเมื่อวานทำไข่เจียวปูฟูอร่อยและสวยงามมากนะคะเรียกว่ามาอย่างเป็นก้อนเหมือนเค้กเลยวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูแต่ว่าเป็นเมนูเรียกน้ำย่อยแบบคนต้องการรสจัดใช่ไหม
ทานคู่กับไข่เจียวได้
ทานคู่ไข่เจียวเลยนั่นก็คือเมนู
เอ็นหอยผัดฉ่า
เอ็นหอยผัดฉ่าความพิเศษของเอ็นหอยผัดฉ่าที่ร้านกาลิกคืออะไรคะ
เป็นรสชาติจะจัดจ้านนะคะ
รสชาติจัดจ้าน
อ่าแล้วพริกแกงเราจะตำเอง
อ๋อ พริกแกงมีส่วนผสมของอะไรบ้างไหม
ส่วนผสมของกระเทียมผิวมะกรูดพริกสวนใบดอกกะเพรา
ดอกกระเพราอ๋อ
อ่าแล้วก็พริกไทยดำ
พริกไทยดำอันนี้โขลกกันเองเลยพี่จวนโขลกเองเลยนะ
โขลกเอง ค่ะด้วยค่ะ
อ่า ลงเอาข่าด้วยอ๋อมันก็จะมีข่ามก็จะดับกลิ่นคาวหน่อยสำหรับอาหาร
ขาด้วย ใช่ ค่ะ
ทะเลหน่อยเนาะอ่าทีนี้เครื่องปรุงอันอื่นล่ะคะที่เราเป็นส่วนผสมของเรา
อันอื่นอันนี้เป็นพริกพริกที่เราโขลกไว้แล้วค่ะนี่พริกชี้ฟ้าแดง
โขลกไว้แล้วนะคะ อ่าชี้ฟ้าแดง
นะคะ ค่ะนี่พริกไทย
พริกไทย
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา
ใบมะกรูดเอ้ยขอโทษน้ำตาล
น้ำตาล <laughs> น้ำตาล
น้ำมันหอย
มันหอย
แล้วใส่กะปินิดนึง
อันนี้คืออะไร
กะปิ
กะปิเอ้ยกะปิใส่กับอะไรป่ะคะ
ก็ผสมน้ำนิดนึงค่ะเพื่อ
ธรรมดานี่เลยเหรอ
ค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นก้อนแล้วผัดลงไปมันจะเป็นมัน
อ๋ออ๋อแค่ใส่น้ำเข้าไปเองอ๋อค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็นี่พริกไทยอ่อน
ต้องมีแบบกะปิจากภูมิภาคอะไรอย่างนี้ไหม
กะปิอย่างดีไม่ไม่
จาก ระยองจากนู่นนี่นั่นเนอะ
อันนี้จากสตูล
อ๋อจากโอ้
<laughs> มาไกล
มาไกลจากสตูลต่างกันยังไงอะรสกลิ่นมันต่างไหม
อันนี้จะกลิ่นไม่เค็มมากแล้วกลิ่นจะไม่ไม่เหม็นนะคะใส่เข้าไปอันนี้พริกไทยอ่อนแล้วก็ใบกะเพราค่ะ
อ๋อ พริกไทยอ่อน ใบกระเพราเท่านั้นเอง
แล้วอันนี้เป็นเอ็นหอย
เอ็นหอยต้องเลือกอะไรยังไงไหม
เอ็นหอยก็คือตัวโตๆหน่อยอะค่ะ
อ้าวน้ำมันลงก่อนอ้าวผัดพริกแกงให้หอม
ใส่ ใส่แบบกะเพราจะกลิ่นจะหอมหอมเป็นผัดฉ่า
อ๋อ อ๋อ
ในนี้จะมีพริกไทยดำด้วย
อ๋อ
ค่ะพริกไทย
เอามีพริกไทยดำอีกต่างหาก เอาล่ะพริกแกงลงเสร็จผัดแล้วก็ลงด้วยน้ำมันหอยนะคะเติมกะปิไปหน่อยนึงน้ำปลานิดนึงพริกไทยขาวอีกน้อยนึง มาแล้วค่ะกลิ่น เอาน้ำซุปลง อืม หอมเลยหอมเลย หุยกลิ่นหอมมากค่ะคืออยากให้ได้กลิ่นคือกลิ่นพริกขี้หนูสวนน่ะ หอมแบบหอมฟุ้งขึ้นมาเลยเอาละพอเครื่องแกงน้ำซุปเดือดแล้วก็หอยเอ่อเอ็นเอ็นหอยลง
ผัดไม่ต้องนาน
ตอนเนี้ยไม่ต้องนาน
ผัดไม่ต้องนาน
ใส่กะเพรานะ
ใบกะเพราลง
โอ้นิดนึง
มะกรูด นิดนึง พริกไทยอ่อนนิดนึง อือหือโหเดี๋ยวต้องไปตำเครื่องแกงตามที่อ่ะ หอมมากเอ็นหอยผัดชาฝีมือของเชฟจวนจากร้านกาลิกนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ต่อยขอบคุณพี่จวนด้วยนะคะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์และรายการครัวอาเซียนลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คืนวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เมื่อสองผู้ผลิตสื่อสร้างสรรค์คุณภาพโคจรมาพบกัน จากสองประสบการณ์จากสองวงการผู้ผลิตสื่อกับหลากหลายเรื่องราวสารพันที่อยู่ในกระแสความสนใจและคุณอาจยังไม่เคยรู้ พบกันวันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกาทางสถานีข่าวโทรทัศน์ TNN ยี่สิบสี่